Graitec Advance Design บทที่ 9 นะครับ บทนี้จะพูดถึงการทำ Finite Element นะครับ การออกแบบคสล.แล้วก็การออกแบบเหล็กขั้นพื้นฐาน ที่ทำการสร้างมาก็มีเพียงแค่ตามที่ท่านเห็นทางฝั่งขวามือใน Load Area นะครับ มี Dead Load Live Load Wind Load แล้วก็ Snow Load แล้วก็ Seismic Load ผมมาทำขั้นตอนในการ Analyze เลยนะครับ คลิกตามบทที่แล้วนะที่ผมบอกเอาไว้แล้วนะ คราวนี้ผมจะติ๊กทีเดียวเลยนะฮะ แล้วก็คลิกโอเคให้โปรแกรมทำการ calculate รอสักครู่หนึ่ง ตัว calculation ของตัว finite element ก็เสร็จแล้ว เพราะเนื่องจากว่ามีตัว analysis ของตัว finite element result นี้ขึ้นมานะฮะ เมื่อคราวที่แล้วที่ผมติดขัด แล้วบอกไปว่ามันไม่มีตัว dx dy นะฮะ เนื่องจากรุ่นก่อนเนี่ยมี คราวนี้วิธีแก้ก็คือให้เรามาที่นี่ครับตัว result setting ตัวนี้นะฮะ แล้วเราก็เลือกเป็น linear element นะครับ จากนั้นเราเลือกเป็น diagram นะ จะเห็นว่ามี diagram เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น dx dy dz แล้วก็ d นี้ผมอยากจะดู การเปลี่ยนรูปไปในทางทิศทางแกน z เราก็ติ๊กเลือกนะครับตัว dz ตัวนี้แล้วก็กดโอเค นะฮะ โปรแกรมก็จะแสดงผลของการเคลื่อนตัว ในแนวทิศทางแกน z แล้วเราก็มาดูตัวนี้ฮะ จะเห็นว่ามันมีตัว dx dy dz แล้วนะครับ ในส่วนของตัวเพจนี้ยังไม่มีนะครับ ในส่วนของ load case ต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นที่เกิดจากแรงลมหรือเกิดจากแรงอื่นๆ เช่น live load ตัวนี้นะฮะ เราลองดูครับว่ามันมีแนวเคลื่อนตัวทางไหน นะหรือเราจะกดดูตัว animation เลยก็ได้นะครับ ก็จะ ตัวโปรแกรมก็จะแสดงภาพเคลื่อนไหวให้เราอัตโนมัติ เรามาลองดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ ดูเรื่องของ force นะครับ ในแนวทิศทาง แกน Z นะฮะ ในตัวของตัวเพจนี่ให้ติ๊กที่ none นะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวพวก live load ต่างๆ แล้วก็คลิกโอเค นะฮะ ก็จะเห็นว่าตัวโปรแกรมก็ได้แสดงผลตามที่ท่านเห็นในหน้าจอณขณะนี้ นะฮะ ปรับแต่งดูนะครับ ไม่อยากให้มันแสดงตัวเลข แล้วก็ติ๊กออกนะฮะ แล้วเราก็กดโอเค นะภาพก็จะดูสวยงามขึ้น ดูง่ายขึ้นนะครับนะเดี๋ยวผม จะลองเลือกตัวโครงสร้างเฉพาะอยู่ แล้วเราก็เลือก hide มันซะ แล้วเราก็กด alternate 1 นะครับ ลองดู my นะฮะ my แล้วเราก็กดโอเคนะฮะ ก็ ตัวปุ่มทางด้านซ้ายมือสุดนะครับ Save View ถ้าเราคลิกตัวนี้นะครับ เขาจะทำการเซฟภาพนะไปไว้ในที่ ตัว Pilot Area นะครับ เพื่อที่จะทำการเตรียมทำรายงานต่อไปนะเดี๋ยวในบท ต่อไปเนี่ยจะพูดถึงเรื่องการทำ report นะครับ เราค่อยไปว่ากันตรงนั้นคราวนี้ผมลองเคลียร์ result โดยการคลิกขวานะครับ แล้วผมลองเลือก ชิ้นเดียวนะฮะ แล้วเราก็ลองกดดู ฮะเขาก็จะขึ้นมานะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยผมว่า ลูกเล่นต่างๆเนี่ยนะครับ เมื่อเราทราบ basic แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปลองทำด้วยตัวเองได้นะครับ หรือถ้าเราอยากจะ รู้ว่าแต่ละ section เนี่ยเป็นยังไงฮะ เราทำการคลิกขวานะฮะ แล้วเราดูเรื่องของ cross section stress ตัวนี้ นะครับ เขาก็จะแสดง ค่าตัว cross section ในแต่ละช่วง สังเกตได้ยังไง สังเกตได้จากตัวนี้ด้านล่างของจอเนี่ยนะครับ จะมีเลข 0 ถึงตัวเลข 7.21 นั่นก็คือความยาวของคาน ถ้าเราเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ในแต่ละช่วงเนี่ยจะมี stress strain หรือว่ามี compression มี tension อย่างไรเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของด้านบนของตัว linear element stress ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว stress xx xy แล้วก็ xz นะครับ ตัวนี้เราก็ลองเล่นดูนะฮะ แล้วก็ใน load ของ load case ต่างๆ ก็ลองเลือกดูนะผมขอปิดนะครับ คลิกขวาแล้วผมเคลียร์ result ไป ต่อไปก็ในเรื่องของ stress นะ ก็ลอง ดู sx ก็พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะ แต่เราจะแสดงโดยรวมทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็จะปรากฏตัว stress ในส่วนของ sxx ในด้านแกน x เป็น max ในส่วนของตัว eigen mode ตัวนี้นะจะพูดถึงเรื่อง การเคลื่อนไหวเนื่องจากแรง เป็น modal analysis นะฮะตัวนี้ นะแต่ตัวนี้เนื่องจากว่าค่าที่ ผมตั้งจาก assumption ของตัวโปรแกรมเนี่ยน้อยไปหน่อยนะเพราะฉะนั้นในการเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวของอาคารเนี่ยมันก็จะน้อยไปด้วย จะมองเห็นลำบากนิดหนึ่งนะลองเล่นแอนิเมชันดู นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเพจกันบ้างนะครับผมก็เรียกตัวโปรแกรมแล้วก็กด alternate 6 ดู ซูมเข้าซูมออกนะฮะ เราลองเรื่อง displacement นะฮะ แล้วก็ คลิกที่ตัว line element ให้เป็น none นะครับ คลิกให้ตัวเพจนี้เป็นค่าตัว D ไป นะแล้วเราก็มาเลือกคลิกตัวนี้เพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่ง นะมากดตัวเป็น deform ลองคลิกดูนะ มันก็จะแสดงค่า deform ของตัว ตัวพื้นขึ้นมาให้เราได้ดูกัน ถ้าอยากจะดูภาพ animation ก็เหมือนเดิมฮะก็คือกดนะฮะเขาก็จะเล่นแอนิเมชันให้เรานะครับ ในส่วนปุ่มขวาสุดนี่คือการแสดงของ ตัวโมเดลนะฮะ ถ้าไม่อยาก ให้มันรกหูรกตาก็เอาออก ส่วนต่อมาตรงนี้ก็เป็นการ generate report นะครับ ส่วนนี้จะเป็น result curve เดี๋ยวผมเคลียร์ result ก่อนนะครับ หมุนโมเดลดูใช้ Alternate R ตัวนี้ ขยายซูมนิดหนึ่ง แล้วก็มาที่คำสั่งตัวเมนูตัวนี้นะครับ ตัว generate section cut ตัวนี้นะฮะ แล้วผมก็จะทำการ section cut ตัวนี้ โอเค แล้วผมก็ เลือกนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว result curve เนี่ยนะฮะ เขาก็จะปรากฏตัว curve ของตัว displacement ให้เราได้ดูนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะดูรายละเอียดเราก็ดับเบิลคลิกไปตามที่รูปเนี่ยนะครับ รูปก็จะขยาย ขึ้นนะ อยากจะรู้ display point ตัวนี้นะก็จะรู้ว่าในตำแหน่งของแต่ละจุดเนี่ยเป็นค่าเท่าไหร่นะถ้าเราอยากดูง่ายๆ เอาดูค่าของ envelope นะฮะ เราก็คลิกที่รูปของซองจดหมายนะฮะเขาแปลตรงตัวเลย envelope ซองจดหมาย ก็จะแสดงค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุดนะครับ หรือเราลองคลิกดู ตัวที่เป็นรูปร่างไม้บรรทัดตัว ruler ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาทาบดู นะเขาก็จะ พูดว่า coordinate ตัวนี้อยู่ที่ 2.46 เมตรตัวนี้นะครับ มีค่า myy เท่าไหร่นะ โอเค ผมก็ปิดนะครับ ก็ปิด Finite element ตัวนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ ก็เป็นขั้นตอนของ Basic ในการ ให้แสดงค่า displacement force stress eigen mode เพราะฉะนั้นในส่วนที่มันไม่มีตัว dx dy อะไรตัวนี้นี่ผมก็ได้แจ้งวิธีการแก้ไปให้แล้วนะฮะ งั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในเรื่องของการออกแบบ Steel Design นะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในเรื่องของการออกแบบ Steel Design แล้วก็ Concrete Design นะครับ อันดับแรกเลยนี่เดี๋ยวผมจะทำตัว Combination ใหม่นะฮะ เดี๋ยวผม delete ไปก่อน delete all นะครับ แล้วกด yes ไป เรามาดูตัว combination อีกทีหนึ่งคลิกขวานะครับ แล้วเลือก property Eurocode เนี่ยเขาจะมีพวก factor นี่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม minimize มันเพื่อที่สะดวกในการทำตัวอย่างให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเลือกตัวนี้ครับ ตัว simplify combination อยู่นี้นะ ให้เราเลือกแบบไหนเป็น ultimate limit state หรือว่าจะเป็น service limit state นะครับ ในส่วนของความหมายของคำว่า project situation EQU นี่คืออาคารจะ failure เนื่องจาก equilibrium นะครับ ถ้าเราอยากจะให้เป็น EQU failure เนื่องจาก equilibrium นี้เราก็คลิกถูกนะฮะ ส่วนตัวต่อมานี่จะเป็น STR กับ GEO ซึ่งจะเป็นการย่อมาจากการ failure ภายในนะครับของตัว อาคารของตัว members ของตัวอาคารเอง แล้วก็การ failure เนื่องจากการเคลื่อนตัวของ foundation นะครับ ส่วน Service Limit State ตัวนี้จะมีอยู่ 3 factor ด้วยกันนะก็คือตัวนี้นะครับ 0 1 2 อะไรเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นในเรื่องของ characteristic ของ load นะครับ แล้วก็ frequency ของ load แล้วก็ตัว factor ตัว quasi permanent จะให้เขาวิเคราะห์แบบไหนเป็น characteristic ของ load ที่มากระทำกับโครงสร้าง ในส่วนนี้ผมขอติ๊ก 2 ตัวนะฮะ จะเป็น characteristic กับตัว quasi ตัว predominant action ตัวนี้นี่ผมก็จะเลือกเป็น favorable กับ unfavorable นะฮะ เขาก็จะกำหนดมาให้เลยอัตโนมัติ ในส่วนของ category office ผมก็จะเลือก office ไปนะฮะ เพราะนั้นเขาก็จะกำหนด ในส่วนของ characteristic ตัว factor ของ characteristic นะ variable ตัวนี้มาให้จุด7แล้วก็ตัว variable เนื่องจาก frequency ของ load นะครับ แล้วก็ variable ตัวรับตัว quasi ตัวนี้ก็ใช้ 0.3 อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู ซึ่งอย่างที่ผมบอกแหละครับว่า เราควรจะมีความรู้ ในเรื่องของตัว load combination ของทาง Eurocode ก็ขอย้ำอีกทีว่า เราหาโหลดได้ที่ Google Share สำหรับในส่วนอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ก็ผมจะไม่พูดถึง อันนี้ผมก็จะกด generate เลย แล้วผมก็คลิกคำว่า yes ไป ตัว load combination ตัวนี้ก็จะ generate ขึ้นอัตโนมัติ ซึ่งจะเห็นว่ามันเยอะมาก แล้วถ้าเราไปใส่เองนี่ก็ จะไม่ไหวเหมือนกัน นี่มาดูตัวคอนกรีตจะมีคำว่า code กับตัว type แล้วก็ duration ตัวนี้ ตัว type นี่เรารู้อยู่แล้วเป็น unlimit state limit state นะครับ ส่วนตัวนี้อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่คราวแรก เห็นไหมครับว่าจะมีตัว STR อยู่ คือการ failure ภายใน เนื่องจาก member การ failure ภายในของ การ failure ภายในของตัว member เองนะครับ ส่วน ECE นี่จะเนื่องมาจาก ชนิดของโหลด เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปทำให้ดูคำว่าตัว ECE นี่มันคืออะไร พวกตัว Q นี่คือตัวอะไร ในส่วนของตัว Steel นี่ก็เหมือนกันนะครับ ตัว SCQ นี่ตัว Q นี่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปทำให้ดูเหมือนกัน ก็สนุกดีครับ <laughs> สำหรับการทำตัว Load Combination ของตัว Eurocode ซึ่งค่อนข้างจะละเอียดทีเดียวนะฮะ คิดว่าค่อนข้างจะยืดหยุ่นมาก ๆ ด้วย ตัว Steel นี่ลืมบอกไปฮะว่าให้เรามาดูทางนี้ ในแท็บของ Steel นะฮะ ตัว Deflection นะให้ผมจะเลือกที่ Profile นะครับ เพราะถ้าเกิดไม่ติ๊กนี่มันก็จะไม่คำนวณให้เหมือนกัน ในส่วนของคอนกรีตไม่มีอะไรนะฮะ ถ้าเกิดเราจะ modify list ออกมานะฮะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอา load combination ตัว ID เนี่ยเอาหรือไม่เอาผมยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะฮะ ผมอยากจะเอาตั้งแต่ 101 จนถึง 110 ออก นะก็กด Shift ค้างแล้วก็คลิกคำว่านะเขาก็จะเอาออกมาให้แล้วนะครับ ผมก็กดโอเคไปนะในส่วนของตัว Steel ก็เหมือนกันฮะ modify list ตัวนี้ ถ้าเห็นว่ามันเยอะไปไม่ไหวนะครับ เพราะจริงๆแล้วเวลาเราทำจริงๆเนี่ย load combination เราไม่ได้ใช้ทุกตัว ในการคำนวณเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเสียเวลามากๆเลย ตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่ 738 combination ด้วยกัน หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เพียงแค่เรามาคลิกตัวนี้นะฮะ ตัว calculation sequence นะฮะ เราคลิกเลือกที่ create a new analysis ขั้นตอนนี้เราได้ทำหมดแล้ว คราวนี้ผมจะติ๊กทั้งหมดเลยนะฮะ ก็คือให้ออกแบบทั้ง RC แล้วก็ออกแบบทั้งตัว Steel ด้วยนะ จะเห็นว่าตัว Verify ตัว Mesh ตัว Evaluate แล้วก็ตัว Finite Element นี่เขาจะคลิกถูกให้อัตโนมัติ นี่ถ้าเกิดเราคลิกโอเคเนี่ยนะครับ เขาจะทำการคำนวณเนี่ยอัตโนมัติ คราวนี้เราก็ไปชงกาแฟจิบกาแฟรอได้เลยครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวโปรแกรมเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับ ส่วนถ้าเกิดมี Error อะไรขึ้นมาเนี่ยฮะยกตัวอย่างข้างล่างนี่จะมี Error คำว่าตัว element number มี compression bending but this section is outside the scopeของตัว regulation ของตัว Eurocode ก็อย่าเพิ่งไปสนใจมัน ณ ตอนนี้นะครับ ให้รู้ขั้นตอนในการทำก่อน ส่วนตัว error อะไรพวกนี้เนี่ยนะมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากเราทำโมเดลถูกต้องหรือเปล่าเท่านั้นเองเราใส่ load ถูกต้องไหมนะครับ ให้เราย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งถ้าเกิดมี error เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะติ๊กคำว่าโอเคนะครับ เพื่อให้โปรแกรมทำการออกแบบ และเมื่อเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะผมเข้าใจว่ามันน่าจะใช้เวลาอยู่นานทีเดียวก็ประมาณสัก 5 นาทีได้นะฮะเท่าที่ผมลองทำดูนะในระหว่างทำเนี่ยนะครับ ให้สังเกตว่าแล้วเมื่อไหร่โปรแกรมมันคำนวณเสร็จเรียบร้อย ถ้าโปรแกรมคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีแท็บของตัว Finite Element มันจะมีแท็บของตัว Steel Structure Design แล้วก็ตัว RC Design ขึ้นมาทั้งหมดด้วยกันอยู่ 3 แท็บ ตอนนี้มันมีแค่ Analysis Assumption ขึ้นมา เดี๋ยวตัวนี้มันจะหายไปนะฮะ ถ้ามันคำนวณเสร็จแล้ว ส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็เราต้องคอยสังเกตว่าตัว Command Line ตัวนี้มันก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆ จะมีบางช่วงที่มันหยุดไปบ้างฮะเนื่องจากว่ามันคำนวณโดยเฉพาะตัวเพจเยอะๆ แล้วก็ตัว load case เยอะๆ มาทางด้านซ้ายสุดเนี่ยเราจะเห็นว่าในระหว่างการทำงานของตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับ ให้สังเกตทางด้านซ้ายมือมุมล่างเนี่ยนะครับ ถ้ามันยังทำงานอยู่นั่นหมายความว่ามันยังไม่เสร็จ <laughs> ก็ตรงๆเลยนะครับว่ามันทำงานก็คือยังไม่เสร็จนะจะเสร็จแล้วก็ต่อเมื่อมีอย่างที่บอกไว้นะฮะจะมีแท็บปรากฏขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปต่อกันเมื่อมันเสร็จแล้ว ไม่ใช่ว่าเวลาเราดูวิดีโอแล้วเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหทำไมเครื่องคำนวณเร็วจังเพราะเครื่องดีจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมหยุดวิดีโอ